ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Lux Hall แล้วนะครับผมในนี้คือเต็มไปด้วย Luxury Brand ระดับโลกนะครับที่มาปักหมุดเปิดตัวที่ Siam Paragon เป็นครั้งแรกในไทยนะครับไม่ว่าคุณจะชอบแต่งตัวแนวไหนนะครับ Quiet Luxury Old Money หรือว่า High Fashion นะครับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ระดับพรีเมียมแน่นอนครับนอกจากนี้นะครับยังมีไอเทม Limited Edition นะครับจากแบรนด์ต่างๆ อีกเพียบเลยครับที่อยู่กันตรงนี้นะครับรวมไปถึงคอลเลกชันพิเศษนะครับผมที่มีเฉพาะ Siam Paragon เท่านั้นนะครับถ้าอยากรู้นะครับว่าแบรนด์เขาจะ Luxury ขนาดไหนนะครับตามมาดูกันเลยครับ
นี่เราธรรมดาไม่ได้ วันนี้เรามีโจทย์ให้ไดมอนด์ด้วย
ฮะ มีโจทย์ด้วยเหรอ
มีโจทย์เรามาเฉยๆไม่ได้
แหม
ดูเลย
อันนี้เป็นโจทย์โอ้โหเลือกไอเทมสุด Quiet Luxury น้อยแต่มากเรียบแต่ดูมีอะไรอีอีมีอีอีด้วยเฮ้ยมีลูกเล่นนะเนี่ยผมว่าน่าจะต้องแบบมีความแบบลุคแบบดูแบบมีอะไรนิดนึงดูแบบใส่อะไรก็ได้ดูแต่ก็ยังดูเป็นเด็กอยู่นะครับใส่เรียบๆแต่ดู Luxury นะฮะที่นี่ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับโอ้ยเข้าเลย iPad ผมขอนะเอาไปได้เลยนะเอาไปได้เลยโอเคโอเค ก็คือแบรนด์ Ferragamo นะครับผมเขาขึ้นชื่อเรื่องหนังนะครับเราจะมาดูรองเท้ากันเป็นอันดับแรกเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวขอหาพี่ SA ก่อนนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือผมสนใจรองเท้าลอฟเฟอร์ครับพี่รองเท้าลอฟเฟอร์แบบไม่มีส้น
อ่าฮะ
มีเป็นแบบตัวไหนบ้างไหมครับ
ถ้าตอนนี้ที่แนะนำเลยก็จะเป็นรุ่นนี้เลยครับ อันนี้จะเป็นตัวดีไซเนอร์คนใหม่คุณแม็กซิมิเลียนเดวิสใช่เขาได้ออกแบบตัวโลโก้ขึ้นมาใหม่ด้านบนด้วย แล้วก็ดูจากลุคคุณผู้ชายอะน่าจะเหมาะกับลุค
อ๋อ
street แบบนี้น่าจะใส่
อ๋อแต่ว่าแบบนี้นี่เขาเรียกกันว่าเป็นแบบเข็มกลัด
ใช่ ตัวด้านบนจะเรียกเป็น ornament ครับ ก็คือเป็นตัวโลโก้กันชินี่ของ Ferragamo ใช่ ตัวโลโก้จะคล้ายๆรูปตัว
อ๋อ
C แต่ว่า inspiration ก็จะมีแบบตัว heritage ของแบรนด์อะไรเงี้ย ตัวดีไซเนอร์ก็เลยเอาตัวเนี้ยมาใช้ด้วย
อืม
ใช่
อ๋อจริงๆมีอีกแบบไหมครับ
ถ้าตอนนี้ที่เป็นคอลเลคชันหลักๆของปีนี้ครับก็จะเป็นตัวกระเป๋า
ครับ อันนี้คือกระเป๋าที่ได้รับรูปแบบจากของการกอด
ทำการบ้านมานะเนี่ยรู้สึกว่า
เฮ้ยผมทำการบ้านมาดีผมทำการบ้านมาดี
<laughs> รู้สึกว่าแบบรุ่นเนี้ยจะเป็นรุ่นหนึ่งที่คนพูดถึงอยู่พอสมควรใช่ตัว
อืม
inspiration หลักก็คือเป็นตัวดีไซน์จากการกอดให้เรารู้สึกว่าเราได้โอบกอดจากด้านหลังอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยที่เป็นคอลเลคชันปีนี้ล่าสุดเลยก็จะเป็นสีแดง
อ่า อืม
ทำไมถึงแนะนำสีแดงเพราะว่าสีแดงคือสีหลักของ
ฟรากาโม
Ferragamo ใช่
อ่า
ถ้านึกถึงสีแดงก็จะเป็นแบรนด์ Ferragamo ก็จะเป็นแบรนด์หนึ่งที่ใช้สีแดงเป็นหลัก
ขออนุญาตนะฮะ
ว่าทำไมใส่ดูดีจังเลย
ผม ดูดีไหม
จริง
จริงไหม
อืมเห็นไหม
เฮ้ยมันจึ้งนะ
<laughs> ใช่ มันดูเป็นลุคที่ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้ครับค่อนข้างยูนิเซ็กซ์ใช่
ว่าไป ใช่เอาเป็นแบบยูนิเซ็กซ์ อย่างเราเนี่ยอยู่ช็อปฝรั่งเศสเฮ้ยพี่ผมก็พูดภาษาฝรั่งเศสได้นะ
อ่ะอย่างสวัสดี
Monsieur
สบายดีไหม
yellow yellow เฮ้ยไม่ใช่ โอเคนะครับ เรามาในช็อปคริสยองลูบูแตงแล้วนะครับ ผมก็ไปหาพี่ SA กันดีกว่านะครับ เพื่อได้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม คือผมเนี่ยได้ยินมาว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาได้ออกคอลเลกชันใหม่ ชื่อว่า a s t r o Ruby ครับผมพี่พาไปดูหน่อยได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ ได้ค่ะ
คือผมอ่ะเป็นคนที่ชอบแบบ 90 นะครับ พี่พอมีแบบ
ยุค 90ใช่ไหมคะ
อะไรแนะนำใช่ครับ
การแต่งตัวหรือว่าสไตล์ของน้องอะค่ะ
ครับ ครับ
คือมันก็เหมาะกับของเราเลยอะค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นสไตล์คือ
อ๋อ
mix สีคือเป็นแนว street ผสมผสานกับบาสเกตบอลนะคะ
อ่า อ๋ออ๋อ
ค่ะ
ผมจำได้แล้ว เพราะว่าผมไปอ่านมานะครับ เพราะว่ารองเท้าเนี่ยเขาได้หยิบเอาเอกลักษณ์ของรองเท้าบาสเกตบอลนะครับมาผสมผสานกับรองเท้าสเก็ตนะครับ
ใช่
ก็คือได้มาเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะ street มากๆนะครับ ผมมีโจทย์ครับ Quiet Luxury คือวันนี้เขาจะต้องให้แบบเรียบๆ มีความเรียบๆ แต่ดู Luxury อยู่นะครับ
ค่ะถ้าเรียบๆเป็นความ luxury ก็คือจะเป็นสีนี้ที่แนะนำอะค่ะเพราะว่าของเราก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์ของเราจะเป็นพื้นแดงอะค่ะ
อ่า
เป็น signature ของเขาอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อเป็นของรูบอกเลยว่าใส่เล่นบาสเนี่ยกระโดดได้แบบดังได้เลยอะนะฮะเพราะว่ามันเบามากนะครับพี่ครับอันนี้วัสดุทำมาจากอะไรครับ
ทำมาจากหนังกับผ้าผสมกันนะคะ มันจะ mix กันแล้วมันทำให้แบบว่าเบาเป็นพิเศษนะคะ